ยาวเต็มกล้องอาลาดเลยนะครับมื้อนี้ตลาดซื้อขายโคกระบือ บ้านหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับทุกทุกเช้าวันพุธนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลมาเลือกเอาได้ ส่วนในหอยซีแปดเฮาปิดเทอมใครได้มายามพี่น้องทางนี้นะครับไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับผม
ลูกพ่อใดก็ไอ้
ลูกซึ่งน้ำมันพันหาครับ
โอ้ลูกน้ำบานพันหา
ครับ
โอ้แต่แม่เง่าครับ
ตัวเล็กแม่เจ้า
ราคาห้องได้ไอ้
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด
ครับ
แสนเอ็ด
ครับต่อรองไหนครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แม่สูงวัยสี่สี่ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบสี่นะครับ
ครับ
ลูกประมาณเจ็ดเดือนไหน
เย็บแปดเดือนนี่แหละครับ
เจ็ดแปดเดือนนะครับ ลูกประมาณเจ็ดแปดเดือน
โอ้ตาเที่ยงดังครับผมเป็นเสียก
อืม แม่ขึ้นแม่ทับไปไอ้
ครับเหรอครับ
อืมทับพอได้ไว้ถ่าพี่น้อง
ครับพ่อเข้าไปแล้วครับ
ทับตัวเก้านี่เนาะ
ครับผม
อู้ยาวอาดหลาดนะครับยาวอาดหลาด สุดๆเลยนะครับควายเงินแสนนี่มีให้เห็นตลอดในตลาดซื้อขายโคกระบือบ้านหันว่าแม่นศูนย์รวมควายงามนะครับบ้านหัน ที่เด็ดเลยมื้อนี้
เลยตัวไก่เลย
งามเลย
แยกก็แยกนะครับ
อืม แต่แต่ลูกมันสิหลายปานใดอ้าย
ตาลูกตาลูกว่าสามหมื่นหาครับ
สามหมื่นห้า แม่ก็สิเหลือหกกว่า
ครับผม
ลืมลืมถามทับได้จักเดือนแล้วก็อ้าย
ทับได้รอบขั้วเหรอครับ
อ๋อรอบกว่า
ครับ
ในตลาดเฮาก็มีตรวจอยู่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
แต่ผมขอเบิ่งหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องแหน่อ้าย
หนาวงเขางามครับ
ว่าเอิกมะพร้าวใหญ่ๆนะครับแข้งขาเล็บเป็นจังไดนะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ที่เด็ดในตลาดซื้อขายโคกระบือ บ้านหันเฮาเลยนะครับมื้อนี้รับรอง มาบ่ผิดหวังถึงวัวถึงควายนะครับนี่ สุดยอดอีกหนึ่งโคมเลย ไอ้ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
หาที่สามหาที่สองสี่ครับ
ห้าสี่สาม นายห้อย
ห้อยเอกร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเป็นหยังกำห้อยฟุกหน่อยว่างั้น
เป็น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 ร้านห้อยฟุกเป็นร้านครับ
ครับผม <laughs> ที่เด็ดบักลาไป ไปหาซื้อแนวกินแล้วนะครับทีมงาน